ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะสำหรับคลิปที่ทางช่อง YouTube Friends TV ที่เป็นคลิปโดยเฉพาะน้องลิซ่าที่เขาตัดมาลงในช่อง YouTube ตอนนี้ยอดวิว 2 ล้านแตกแล้วค่ะ ทุกคนเก่งมากๆเลย แต่ว่าก็อย่าเพิ่งแผ่วกันนะคะ เอา 3 ล้านให้ได้กันเลย สะสมความปังให้ลูกสาวคุณหนูLALISAกัน บอกเลยว่า engage เอ็นใจนั้นจุกสุดๆไปเลยละค่ะ นี่ใช้เวลาแค่ 3 วันเท่านั้นนะคะ ก็ปาไปที่ 2 ล้านกว่าแล้ว และก็งานเนี่ยผ่านไปหลายวันเช่นกัน แต่ก็ยังมีอะไรให้ได้ติดตามกันเรื่อยๆ ฝากทุกคนแวะไป engage และก็ไปฟังไปชมกันบ่อยๆนะคะ นอกจากนี้คลิปนี้จะมาพูดถึงโมเมนต์บางช่วงบางตอนสำหรับก่อนที่น้องลิซ่าจะขึ้นเล่นคอนเสิร์ตก็ย่อมมีการซ้อม ก่อนหน้านี้จะมีภาพปล่อยออกมาหลายคนนั้นชื่นชมมากๆ ปล่อยออกมาในช่วงระยะเวลาก่อนที่น้องลิซ่าจะขึ้นทำการแสดงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ก็คือตื่นเต้นกันใหญ่และล่าสุดนี้แอดก็มีคลิปนี้มาให้ได้ชมกันค่ะ เป็นจังหวะที่น้องลิซ่าเนี่ยกำลังซ้อมเพลงอยู่ค่ะตัวอย่างของคำว่าเซ็กซี่จริต inner ก็คือปังตั้งแต่เริ่มต้นซ้อมกันเลยทีเดียว ใส่เสื้อปิดยาวถึงคอแต่ว่า so hot มากเกิน เป็นไงล่ะใส่ไม่ยั้งไม่ว่าจะตอนซ้อมหรือว่าขึ้นคอนเสิร์ตจริง performance ของน้องลิซ่าไม่เคยแผ่วเลยจริงๆ ซึ่งบรรยากาศการซ้อมเหล่านี้ออกมาจาก IG Studio 40 Set Design ซึ่งเขารับออกแบบฉากแฟชั่นต่างๆ รับจัดฉากเวทีประมาณนี้แหละเพื่อนๆก็คือเป็นเจ้าที่เซตเวทีให้กับงานคอนเสิร์ตกาล่าเพียชนครั้งนี้ ซึ่งคลิปนี้ของน้องลิซ่าก็คือเปิดเผยออกมาจาก IG ของพี่เขานี่แหละค่ะ และก็ดูเหมือนว่าพี่เขาคงจะมีการปล่อยออกมาเรื่อยๆแหละน่าจะมีหลายคลิปอยู่นะคะเนี่ย บอกเลยว่าใครที่ได้ร่วมงานกับน้องลิซ่าเป็นต้องเอ็นดูค่ะ อย่างอันนี้คุณพี่ก็คือกะจะถ่ายคลิปเบื้องหลังถ่ายน้องลิซ่าในหลายๆช็อตซึ่งก็เป็นน้องลิซ่าซะส่วนใหญ่จริงๆ ที่พี่เขาถ่ายมาลง นี่เลยค่ะ ฝากทุกคนไป engage กันด้วยนะ ไปกดหัวใจใน IG ของพี่เขาให้รู้ไปเลยค่ะว่า เวลาลงอะไรเกี่ยวกับน้องลิซ่านี่ engage จุกๆ แน่นอนค่ะคุณพี่ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ดังนั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้มีคลิปซ้อมมาให้ได้ชม รวมทั้งเมาส์มอยเกี่ยวกับ 2 ล้านแตกด้วยนะจ๊ะแม่ ทางช่อง YouTube Friends TV ฝากเพื่อนๆไป engage แล้วก็ไปชื่นชม ไปชมคลิปกันเยอะๆนะคะ
Silhouettes of you are like a taunt. Never.